วาว่ามาแล้วค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ๊ย ทุกคนสภาพดูไม่ได้เลย พรุ่งนี้หนูไปเรียนค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วาว่ามาไลฟ์แป๊บเดียวจริงๆ วันนี้วาว่าต้องนอนเร็ว เพราะพรุ่งนี้วาว่าต้องไปเปิดเทอมแล้ว วาว่าต้องตื่นแต่เช้าแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราก็เพิ่งกลับมา วันนี้เราก็มีงานแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนดูสิคะหัวแบบเต็มไปด้วยสเปรย์ เพราะว่าวันนี้มีงานค่ะทุกคน วันนี้ตื่นกี่โมง วันนี้ตื่นตีสี่ ตีสี่เท่าไหร่ จะจำไม่ได้ตีสี่ ตีสี่เท่าไหร่คะ
ไปนอน2 ชั่วโมง
อ๋อ เมื่อคืนได้นอน2 ชั่วโมงค่ะทุกคน เมื่อคืนได้นอนสอง เมื่อคืนตื่นตีสี่ เพราะว่าต้องมาทำผมที่หอตอนตีห้า แล้วก็ไปถ่ายที่ด้านนอก เสร็จแล้วก็กลับมาถ่ายงานอีก <laughs> ก็เลยเพิ่งกลับมาค่ะทุกคน สู้ๆกับการเรียนนะคะ เป็นไงดอลลงเคยเป็นไงบ้างคะทุกคน วันที่วันไหนมานะ วัน อ๋อ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะทุกคน ว่าแต่งตัวน่ากลัวหรือเปล่าคะ มีผมก่อนนอนก่อนค่ะ ทุกคนดูสิ คือผมน้องจะไม่ไหวแล้ว โอเค วันนี้สภาพเราอาจจะย่ำแย่หน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนนะคะทุกคน ใช่ ใช่ ตีหนึ่งไลฟ์เฉย ก็เมื่อวานหนูแบบว่ากว่าจะเสร็จเมื่อวาน เอ้ยวัน เมื่อวานนี่แหละ กว่าจะไลฟ์เสร็จใช่ไหมคะทุกคน เสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันนี่แหละกับเจนซี แล้วก็กว่าจะกลับก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ แล้วก็เพราะว่าก็มานั่งไลฟ์กับทุกคนใช่ไหมคะ แล้วก็กว่าจะกลับไปแล้ววันนั้นน่ะหนูได้กินข้าวแค่มื้อเดียว หนูก็เลยไปนั่งกินข้าวต่อ สรุปหนูต้องวันต่อมาหนูต้องไปทำงานต่อ ก็เลยต้อง โอ้ยดูนะต้องไปทำงานต่อก็เลยได้นอนแค่2 ชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีก พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้า ครูบอก ว่าถ้าพรุ่งนี้ไปสายเกิน 7:45 ก็คือเข้าแถวต้องก่อน 7:45 ถ้าหลังจากนั้นก็คือต้อง ถือว่าสายค่ะ โอเคเรากลับมาเรื่องฮาโลวีนดีกว่าเมื่อวานนะคะเราก็แต่งเป็นอะไรคะทุกคนจำกันได้หรือเปล่าวันนี้ว่ามาอะไรแป๊บเดียวจริงๆอาจจะประมาณ10 นิดๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่อุ๊ด ส <laughs> วัสดีทุกคนนะคะโอ้ยหัวว้ามากเลยก็เมื่อวานว่าแต่งเป็นอะไรว่าทุกคนจำได้ไหมคะว่าแต่งเป็นอะไร จำกันได้ไหมเอ่ยอย่าบอกนะว่าลืมกันแล้ว อย่าบอกนะว่าลืมกันแล้ว ลิปมันอยู่ไหน ลืมเอาเข้ามา เมื่อวานว่าแต่งเป็น ไม่ใช่ว่าแต่งเป็นผีกระสือค่ะทุกคนทุกคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยกระสือตรงไหนกระสือต้องถอดหัวใช่ไหมคะทุกคนแต่เราเป็นกระสือที่แบบว่าเตรียมจะถอดหัวตอนยังไม่ถึงเที่ยงคืนไงเราก็ยังไม่ถอดหัวค่ะทุกคน ผีกระสอบทราย หนูละร้องไห้เลย อยากเห็นว่าม้วนผมในงานทูช็อต หนูก็ม้วนผมไม่ค่อยจะเก่งซะด้วยสิ <laughs> ก็ถ้ามีม้วนก็จะพยายามนะคะ ผีสิวที่หลังแห้งไม่ใช่สิวค่ะทุกคนมันคือลูกตาค่ะกระสือเปล่าใช่ค่ะเป็นผีกระสือที่แบบว่าคือทุกคนก็จะเห็นที่คอกันนะคะว่ามันเป็นบาดแผลที่คอก็คือเหมือนแบบเตรียมตัวแหละว่าจะถอดหัวแล้วนะ ดีที่ไลฟ์ไม่เกินเที่ยงคืนไม่งั้นก็คือหนูถอดหัวกลางไลฟ์แล้วค่ะทุกคนแล้วที่ว่าไลฟ์อยู่นะคือใส่หัวกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ เอ็นดูหน้าม้าอย่าบูบี้นะคะทุกคนพอดีหลังจากถ่ายงานเสร็จปุ๊บว่าก็ เก็บหน้าม้าไปเลยค่ะทุกคนก็เลยอาจจะแบบไม่ได้แบบสวยอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> ใช่นี่หนูก็รวบเก็บก่อนนะ ค่ะทุกคน กันตั้งแต่แนะนำตัวแล้วอุ้ยไม่เห็นจะฮาเลยพวกเราจริงจังกันสุดๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่ทุกคน เบล <laughs> มีใครกลัวไหมคะทุกคน นี่ เลอะไหมเนี่ย นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นี่นะคะทุกคน มันคือลิ้นปลอมนะทุกคนแต่ว่า มันเหมือนมาก <laughs> น่ากลัว <laughs> เด้งๆเหมือนลิ้น เหมือนมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ที่หลังเรานะคะ เป็นลูกตาค่ะทุกคน ทุกคนใครบอกว่าเป็นสิวหนูตีเลย น้องคือลูกตานะคะทุกคนนี่ นี่ อันนี้คือแกะออกมาแล้วนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบแผงๆนี้แล้วก็จะแข็งๆแบบนี้นะคะทุกคน คือเราสามารถนำกลับไปใช้ได้นะคะทุกคน ใช่ ซึ่งวาว่าก็ ปกติวาว่าก็ประกวดอยู่แล้ว แต่ว่าวันนั้นคือแบบว่าน้อยมากเลย ตอนแรกไม่อยากเล่นใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่ากลัวว่าจะไปเลอะของเขา เราก็ต้องแต่งแบบนิดเดียว หน้าติดตรงหน้าผาก มีตาที่3และตาที่4เห็นแล้วอยากกินลิ้นวัวย่าง พอหนูแลบลิ้นแล้วเหมือนหมาเด็กน่ารัก หมาเด็กมากลูก น่ากลัวมากใช่ไหมคะ เอากลับไปตีปิงปองได้ <laughs> อันนี้ก็คือแผลที่คอนะคะทุกคน นี่ แล้วก็แกะมาแล้ว เป็นลูกตาที่น่าบีบมากครับ บีบไม่ได้นะคะทุกคน มันเป็นพลาสติกนะคะ คิดถึงเขาแอบไม่ได้นานกลับมาแล้ว วันก่อนค่ะทุกคน ไม่ใช่วันก่อนหรอก เมื่อไม่นานมานี้แหละ ไม่นานมานี้จริงๆค่ะ ไม่นานมานี้ก็คือไม่กี่นาที <laughs> ก็คือ TikTok หลุดค่ะทุกคน คือ หนูว่าจะมีแอครองใช่ไหม แล้วก็จะมีแอคหลักค่ะ แอคหลักก็คือว่าเป็นเคฟเองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าทีนี้ อยู่ดีๆมันก็หลุดออกไปเลยค่ะทุกคน มันหลุดแบบ เด้งออกไปแบบบัญชีหายไปแบบไม่ได้โดนแบนนะคะ เครื่องนี้คือเครื่องนี้ยังมีอยู่แต่ว่าเครื่องใหญ่อะค่ะ คืออยู่ดีๆมันหลุดออกไปแบบไม่พูดไม่จาอะไรเลยค่ะทุกคน พอจะกลับเข้าไปใหม่มันก็ไม่ให้ แล้วประเด็นอะค่ะทุกคน คือหนูกลัวอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหนูอะร่างคลิปไว้ในช่องเยอะมาก แล้วทีนี้คือหนู ร่างไว้ในช่องว่า BNK ใช่ไหมคะ แต่ว่า หนูร่างไว้ในเครื่องนี้ ซึ่งถ้าอีกเครื่องนึงมาเข้าอะ มันก็จะไม่เอาแบบร่างกลับคืนมาให้ใช่ไหมล่ะคะทุกคน มันคืออยู่เครื่องไหนมันก็อยู่เครื่องนั้นเลย นี่ก็เลยแบบว่าใจตุ่มๆต่อมๆแล้วนะ คือนี่ก็ไม่อยากให้ มันหาย เพราะว่า มีคนแฮ็กเปล่าแกไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือ มันหลุดออกไปแล้ว ถ้ามันหายไปหนูจะเสียใจมาก เพราะว่ามีอีกหลายคลิปเลยที่หนูยังไม่ได้ลง คือมันยังลงไม่ได้ แล้วหนูก็แบบเก็บไว้ค่ะทุกคน แล้วมันน่ารักมากเลย หนูก็เลยแบบว่า ถ้ามันหายหนูจะลองจะเสียใจมากๆเลยค่ะ แบบมีหลายสิบคลิปเลยค่ะทุกคน ทีนี้พอหนูก็แบบโทรไปหาแบบ พี่ทีมงานว่าโอ๊ยช่วยหนูหน่อยเถอะอะไรแบบนี้ หนูก็ทำเสร็จปุ๊บ กลับคืนมาแล้วค่ะทุกคน กลับคืนมาแล้วดีใจมากเลยค่ะทุกคน พอกลับมาเสร็จปุ๊บ ค่ะบันทึกใหญ่เลย <laughs> บันทึกทุกคลิปค่ะกลัวว่ามันจะหายไป เกือบร้องไห้แหละหนูเกือบได้ร้องไห้แล้วค่ะทุกคน หนูว่ามีคนแฮกเปล่าหนูคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเครื่องเก่าหนูมันก็เคยหลุดออกมาแบบนี้เหมือนกันอยู่ดีๆแบบหายไปเลยอะค่ะทุกคน ก็คือถ้าจำรหัสไม่ได้ก็คือนั่นแหละจบเลยชีวิตจบ ใช่ ไม่น่าจะแฮกนี่เคยเป็นอยู่เด้งเด้งออกมากลับเข้าไปใน X ไม่ได้ใช่ค่ะทุกคนคืออยู่ดีมันก็แบบหายไปเลยค่ะ เก่งมาก เกือบอดดูแล้วไงใช่ไหมคะทุกคนแล้วแบบมีแต่คลิปที่แบบ อุ๊ยแบบ ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบเดี๋ยวฉันถ่ายใหม่ก็ได้ไม่ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นชุดที่แบบว่าดิฉันไม่สามารถกลับไปถ่ายใหม่ได้ ก็เลยแบบว่า จะเสียใจมากๆขอบคุณพี่เก้าเหมียวนะคะพี่อาร์พี่ฟิตนะคะพี่มาโกะนะคะขอบคุณนะคะ มาเปิดเทอมวันไหนจ๊ะพรุ่งนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์แบบ10นาทีนิดๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วก็ไปนอนแล้วค่ะทุกคนเมื่อคืนนอนได้แค่2ชั่วโมง วันนี้ต้องนอนหน่อยค่ะชอบลุคฮาโลวีนของหนูมากเลยคือตอนแรกหนู ก็แบบว่าอุ้ยหรือว่าเราจะแต่งแบบน่ากลัวไปเลยดีแต่นี่ก็คิดว่าถ้าจะให้สมจริงอ่ะก่อนที่แบบว่าเวลาว่าประกวดใช่ไหมคะทุกคนก็จะเอาสีผสมอาหารเนี่ยแหละไม่อันตรายนะคะทุกคนแบบว่าเอามาแบบหยอกๆอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ดูเหมือนแบบเลือดเสมือนจริงแต่ทีนี้ว่าก็คิดว่าเอ้ยแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ประกวดเราไปไหลถ้าแบบว่าทำแบบนั้นมันก็อาจจะทำให้แบบเปื้อนได้อย่างนี้นี่ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นแต่งนิดเดียวเอาแต่งที่แบบว่าไม่ให้ พื้นที่ที่ทำงานมันเลอะค่ะก็เลยแบบว่าทำที่มืออย่างนี้แล้วก็ทำที่ไหล่อะไรแบบนี้แล้วก็ทำที่คอค่ะแล้วก็ อยากลองเป็นผีสวยบ้าง เราก็กลายเป็นแบบว่าหน้าสวยนะแต่แบบ คอนะคะคอไปแล้วค่ะมีตาโผล่มาด้านหลังนะคะใช่ ทำไมไม่เก็บไว้นะคะไม่คือหนูถ่ายใน TikTok แล้วหนูก็จะกดล่างไว้อะค่ะทุกคน คือเหมือนแบบถ่ายใน TikTok ค่ะ ไม่ได้แบบว่าถ่ายในกล้องสดแล้วก็เอาไปเก็บใน TikTok นะแต่ว่าถ่ายใน TikTok แล้วก็เราเก็บไว้ในแบบล่างไว้เผื่อแบบพอจะโพสเราจะได้โพสได้เลยอย่างนี้ สีผสมอาหารปนกับผงกาแฟอันนี้ก็เคยลองแล้วค่ะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นของกาแฟอะไรแบบนี้ง่วงแบบนี้แล้วจะมีแรงมาเข้า ฮะ เข้าฝันเหรอคะง่วงแบบนี้จะมีแรงมาเข้าฝันพี่ไหมครับ หุย ขอพักวันนึงก่อนละกันนะคะ ที่แมนไฟออกมาแล้ววีทีจะมีบ้างไหมคะก็คงต้องรอดูค่ะ <laughs> มีหูมีตาหางยาวว้ายช่าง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  ก็คือเรียกนอนรอว่ามาหลอกแต่ยังไม่มาเลยนะ อยากให้ไปจริงๆเหรอคะ คือหนูก็ไม่อยากจะไปไงเพราะหนูกลัวพี่กลัวกัน พักขอหยุดเข้าฝันหนึ่งคืนใช่ค่ะทุกคน กาแฟหรือกาแฟ <laughs> เมื่อวานหนูตลกมากเลยหนูแบบล้างเล็บไม่ออกค่ะทุกคนแล้วพรุ่งนี้ก็แบบถ่ายงานต่ออ๋อใช่มันช้าตรงที่ กว่าจะกลับมากว่าจะถ่ายรูปกว่าจะถ่ายคลิป กว่าจะ กินข้าวกว่าจะอาบน้ำแล้วอาบน้ำมันไม่ใช่แบบอาบน้ำปกติอะค่ะทุกคนเพราะว่าแกะออกมาแล้วแบบสีมันจะติดอะไรแบบนี้เราก็ต้องแบบว่าถูหน่อยค่ะทุกคนไม่งั้นมันไม่ออกแล้วพรุ่งนี้ประเด็นคือมีงานต่อ ก็เลยแบบดึกเลยเมื่อวาน คือน่ารักมากผีว่าไม่น่ากลัวเลยโอ้ยโอ้ยทุกคนดูกันหรือยังคะว่านี่ว่าตัดต่อเองเลยนะเนี่ยในติ๊ก ในนี้ในนี้ ในนี้โอ้ย นี่ ไปดูกันหรือยังคะทุกคน
อยากทรมานเหลือเกิน
ถึงเราจะไม่ได้เป็นผีธี่หยดนะคะแต่เราอยู่คอนเทนต์หน่อยละกันนะคะ พี่กลัวอย่างเดียวกลัวว่าไม่รักรัก รักรัก พี่ก็สื่อสวยทุกคนใช่ไหมคะทุกคน พี่ก็สื่อสวยทุกคนค่ะ แม่คะหนูต้องเอากระเป๋านี้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ลงหรือจะเอาไปไหนไป ไม่ทันก็ได้
แต่หนูมี2ใบแล้ว ก็เอาใบนี้ไป อันนี้ไว้แค่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจัดของกันดีกว่ามา จืด วาย วาย มีตังด้วย <laughs> ไม่ได้สิ่งนี้ทุกคนห้ามเห็น แล้วก็มีช้อนค่ะทุกคน วาย วาว่าสุกตัง นี่ว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าในกระเป๋าว่ามีตังด้วยฮะ โอเคเขาแจ้งเตือนแล้วว่าต้องนอนแล้วนะ เรามาจัดกระเป๋าตอนนี้คือเหมือนแบบ ด้านในมีอะไร โอเค นี่ค่ะทุกคนกระเป๋าไปโรงเรียนเราว่า ซื้อแบบคิวไปเดี๋ยวว่าจะจัดกระเป๋าก่อน พรุ่งนี้ นี่เรียนอะไรบ้างทุกคนหนูดูตารางก่อนนะ ง่วงชุด คาบที่1คาบที่2อยู่กับครูที่ปรึกษาเราประกาศลงมาแล้วหนังสือโอเคได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้ เรียน ญี่ปุ่นสังคมศิลปะ โอเค ญี่ปุ่นสังคมศิลปะญี่ปุ่น อันนี้คือจีน เล่มไหนคือ เล่มไหนคืออะไรอะ เล่มไหนคือ สมุดญี่ปุ่นตัวจริง <laughs> คนคงงงว่าเล่นอะไรลูก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูเล่นอะไร โอเคเจอแล้วค่ะทุกคนส่วนสังคมไม่มีสมุด ศิลปะก็ไม่มีสมุด เดี๋ยวเราเอาหนังสือไปด้วย หนังสือของญี่ปุ่น โอ้ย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 นึกว่าพรุ่งนี้จะเรียนภาษาใจไว้ ภาษาใจไม่ต้องเรียนหรอก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว มีอันนี้แล้วก็อันไหนอีกบ้างไหมนะ โอ้ยมีเท่านี้แล้วก็ ทุกคน หนูว่าหนูเตรียมสมุดไปด้วยดีกว่า สมุดของหนูเองที่ นี่ค่ะทุกคนหนูจะเอาสมุดของพี่วีไปเรียนนะคะทุกคน เราจะเอาไว้ นี่เอาไว้เขียน ดูค่ะ โอเคต่อไป ทุกคนเชื่อไหมคะนี่คือกระเป๋าดินสอ <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆดูซิว่าเราเอาอะไรไปด้วยดี เอาสิ่งนี้ไปด้วยดีไหม หรือว่า โอ๊ยตายแล้ว อันนี้ไปดีไหมคะทุกคน เผื่อแบบเวลาเรามีงานอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบว่าไม่ต้องแบบว่าเปลือง เอ้ยไม่ใช่เปลือง คือจะได้ไม่เปลืองเวลาไง เราต้องเช็คด้วยว่า ปากกาหมึก อันนี้หมดแล้ว สู้ๆในการเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค อันนี้ติด โอเค โอเค ลิควิด มีอยู่ โอเค แค่นี้แหละ ยัดเข้าไป มีอะไรอีกไหม พี่เผื่อ เสร็จแล้วค่ะทุกคน จัดตารางสอนเสร็จแล้ว มาแล้วทันไหมคะ ทันค่ะ แต่ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงว่าก็จะไปแล้วแหละค่ะ
48 ตื่นกันหรือยังเอ่ยเคียร่ามาแล้วนะคะ
ตื่นกันหรือยังเอ่ย หนูกำลังนอนค่ะพี่ ทุกคนพรุ่งนี้ไปทำอะไรกันบ้าง มีใครที่เปิดเทอมเหมือนหนูไหม โอ้ยเมื่อยสุดๆ สรุปว่าปากกาหมึกกับเราอะไรซึมกว่ากัน หนูค่ะ จะใจเลยลูก เดี๋ยวพี่นอนเผื่อเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า เรา โอ้ย หนูดูก่อนว่า แป้นต่างหูมันร่วงไหม โอเค ไม่ร่วง เรามีสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปด้วย ทุกคนห้ามดู คนดูไม่ได้ นี้ โอเค เอาช้อนไป ปากกานี่ทิ้ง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 ให้หมดเลย แล้วก็ กิฟค่ะ เฮ้ยเราต้องเตรียมกิฟไปด้วย เผื่อแบบว่า ทอดมาก่อน เผื่อแบบว่าเวลาเหงื่อออกแบบร้อนมากๆ เราก็จะใช้กิฟในการ ติดหน้ามาค่ะ ปิดเทอมมา30 ปีแล้วลูก โอ้ย เข้าใจเด็กเปิดเทอมใหม่ ไม่รู้ตารางเรียน เลยหอบไปทุกวิชา ของหนูนี่หนูไม่หอบไปค่ะหนู เพราะว่าส่วนใหญ่วันแรกครูเขาจะยังไม่สอนค่ะทุกคน ส่วนใหญ่วันแรกก็จะแบบว่าถ้ายังไม่จัดตารางสอนเขาก็จะต้องส่งตารางสอนมาให้ก่อน แจกพวกปากกาดินสอสมุดหนังสืออะไรแบบนี้ก่อนค่ะ ถึงจะเริ่มเรียนได้ ต้องมีตารางก่อน ถ้าไม่มีตารางคือเรียนไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็คุณครูคนไหนก็ไม่สามารถโทษนักเรียนได้ว่าทำไมไม่เอาหนังสือมา เพราะว่า คุณครูไม่ได้เอามาให้ดูนะ ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตารางมันยังไม่ออกใช่ไหมล่ะ <laughs> ยังต้องเตรียมร่มไปเผื่อไหมเอ่ยนี่ไม่ค่อยเตรียมร่มไปนะคะทุกคน โอ้ยน่ารัก ทุกคนดูสิ น่ารักมากเลย น่ารักมากเจนซีของเรา เจนซีของเราน่ารักทุกคน นี่เรามี พวงกุญแจเป็นของเราด้วย เราจะห้อยเลยค่ะทุกคน นี่ น่ารักไหมคะทุกคน ติดเลย ติดยังไง อุ้ย เก็บยากมากแม่ โอ้ย เกี่ยวยังไง ฮึบ ฮึบ ฮึบอึบ นี่ค่ะทุกคน เราจะมาดูกันนะคะว่า โอ้ยน่าเอ็นดูอ่ะ มันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะที่แบบว่า มันไม่ใช่ของขวัญแต่มันเป็นของแบบ เป็นชิ้นเล็กที่แบบว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆทุกคนดูสิ น่ารักไหม นี่ก็คือเจซีของเรานะคะพี่มิชา วาว่านะคะพี่แพทอันนี้อะไรอ่ะ พี่บรีเหรอพี่บรี พี่มารีนพี่เจลลี่ ด้านบนพี่เอมมี่ด้านล่างพี่แอล ซินดี้พี่ปามี่พี่เนเน่ฮะ นี่ เราจะเก็บไปหมดเลย เก็บไปให้หมดเลย เก็บไปให้หมดเลย <laughs> น่ารักไหมคะทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดนะ นี่มีอันนี้ด้วย สิ่งนี้ โอ้ยเอ็นดูอ่ะ อันนี้เพิ่งผ่านมาไม่นานเองทุกคน นี่ น่ารักไหม พี่แอลซินดี้พี่เน่พี่ คือเสื้อหนู สีชมพูกว่าเพื่อนเลยค่ะ ที่เราจะเก็บให้หมดเลยนะคะทุกคน หนูจะเอาออกจากถุงพลาสติกได้ไหม แล้วหนูก็จะมารวมกับอันนี้ นี่ นะคะ แล้วก็จะ ใส่รวมไปด้วยกัน อันนี้เป็นแบบนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน
ดูเวลาด้วยนะลูก
จ้ะ นี่แล้วก็มีรูปหนูด้วยค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เก็บไว้ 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 นี่เขามีนี่ด้วย แหวนนะคะ แหวน เราก็จะเก็บแหวนด้วย โอเค นี่ นี่ก็จะเป็น เล่มเกี่ยวกับความทรงจำ ต่างๆของใครหลายๆคน ไม่ได้เป็นแบบนอกจาก member ด้วยนะคะ เราก็จะ เก็บไว้ โอเคทุกคนบอกว่าไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกัน อีกนะคะทุกคน วันนี้ว่าไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวว่ารีบไปนอนก่อน พรุ่งนี้ว่าตื่นแต่เช้า ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่เก้าเหมียวนะคะ พี่อาร์ต พี่ฟิต พี่มาโกะนะคะ พี่แจนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะทุกคน ก็ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เคบีด้วยเมื่อกี้ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่วันนี้เข้ามาดูกันนะคะ ขอบคุณพี่ฟิตนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้และวันที่ผ่านมาและทุกๆวันนะคะ ก็ยังไงอยากให้ทุกคนอยู่กับพวกเรา Gen 4 ไปนานๆนะคะ อยากให้ดูการเจริญเติบโต การเจริญเติบโต ความการพัฒนาการ การพัฒ ของรุ่น4ต่อไปด้วยนะคะ ก็ฝากพวกเราด้วยนะ Gen 4 ตอนนี้เราก็2ขวบแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย